สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกคนค่ะ วันนี้คุณย่าจะพามา ปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาหมึกนะคะ ย่าหั่นเป็นสองแบบเนาะ ใช้ปลาหมึกอยู่5ตัว แล้วก็มีกระเทียม พริกไทย แล้วก็ผงทอดกรอบนะคะ ผงทอดกรอบอันนี้ปรุงรสชาติแล้วนะคะ ย่าก็จะ ใส่รสดีไปนิดหน่อย ที่ตัวปลาหมึก โรยรสดีลงไปหน่อยค่ะทุกคน พอให้รสชาติ ของปลาหมึกนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ขยำเลยค่ะ ขยำปลาหมึกให้เข้ากับรสดี ง่ายๆเลยค่ะ เมนูง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไร แต่อร่อยนะคะ ใส่กระเทียมใส่พริกไทยค่ะ ก็ยำๆเลยค่ะ ล้างมือสะอาด ทุกครั้งที่ทำอาหาร มือนี่แหละค่ะสองมือนี่แหละมันถนัดดีเนาะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ผงกรอบลงไปเลยค่ะผงกรอบนี่ก็เขาปรุงแล้วเนาะ เราก็จะใส่นิดหน่อยค่ะ ก็ขยำเลยค่ะ ขยำให้แป้งทอดกรอบเกาะกับเนื้อปลาหมึกพอค่ะไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ปลาหมึกเราก็มีวิธีล้างนะคะล้างด้วย แป้งมันเสร็จแล้วก็เกลือนะคะ เราทิ้งไว้แบบนี้สัก5 นาทีแล้วเราไปทอดกระเทียมก่อนค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ทอดไฟไม่ต้องแรงนะคะทุกคน พอเหลืองเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ พอเหลืองประมาณนี้เราตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะขมนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเหลืองข้างนอกอีก เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลย ใส่หมึกลงไปเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ประมาณนี้ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ที่เหลือใส่เลยค่ะ จะกระเด็นนิดหน่อยนะคะทุกคน แค่นี้ก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมึก ทอดกระเทียม ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็กระเทียมโรยเลยค่ะ กินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำปลามะนาวหรือซีฟู้ดก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการนำเสนอคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ คุณย่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี ร่ำรวยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ